สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินข้าว บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อ FC ก็ถามหาแหละบัดนี้ <laughs> มาวันนี้นะคะ ไปได้ผัดกะเพรา ผัดกะเพราไก่ใส่หมูพร้อมนะคะ อยากกิน ใส่ทั้งกะเพราแล้วก็ใส่ใบหอมด้วยนะคะ อยากหยังก็ใส่โลดค่ะ ผัดกะเพรา <laughs> นี่เห็นไหม หอม ใบหอมมันมีความหวานไง กินผัดกะเพรานานๆ ทีกินทีอร่อย กะเพราก็อยากกิน ป่นก็อยากกิน ป่นปลานิล ปลานิลสเปน ปลาทะเล ผักสลัดนะคะ สลัดใบหยิก ผักจากสวนทั้งนั้นแหละ อันนี้คือต้นอ่อนกระเทียมนะคะ ปุยทำงานนะคะ แบบดูแลคนแก่เงี้ย มันเป็นเวลาค่ะ ทิ้งให้แกอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ แล้วเราก็ต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยเงี้ย ก็เลยไหนจะงานในบ้านเราด้วย มันก็เลยไม่มีเวลาเลย ทุกวันมันมีแต่ความเร่งรีบ แล้วติดกับว่า ป่วย ป่วยเป็นอาทิตย์นะ ทั้งไอทั้งจาม ยามมันขึ้นไอหนัก ตอนเวลาแบบเช้าๆ หรือตอนเนี้ยคือยังไม่ไอ ตอนจะประมาณตี 1 นู่นแหละ อันนี้แฮงเพลีย แฮงบ่อยากเฮ็ดหยังตั๊ว แต่ว่างานก็ต้องเฮ็ด ต้องไปซุมื้อ เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างมันลงตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปเล่าเรื่อง <laughs> เกี่ยวกับการทำงานสู่ฟัง วันนี้ก็มากินโชว์ซื่อๆ ผักกะเก็บมาเหลือหลายมื้อ มีหยังก็กินนั่นแหละ ตอนแรกว่าสิต้มบักเขือกะคร้าน กินแล้ว ตัดต่อคลิปก็น่าจะได้ปล่อยคลิปอยู่ก่อน 6 โมงแลง ตอนประมาณเกือบสิทุ่มหนึ่งก็ได้เวลาไปเบิ่งผู้เฒ่าอีก จะมีเวลาว่างตอนประมาณเที่ยงคืนนะคะ คือแล้วเสร็จอะ เที่ยงคืนข่อยก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> ข่อยคงไม่มีเวลามานั่งเฮ็ดอาหารอัดคลิปอยู่อะ ข่อยก็จะกินอะไรที่แบบว่าง่ายๆ รีบๆ นะคะ แบบน้ำพริกเนี้ย ละลายน้ำตอนเนี้ยนะคะ ตอนมื้อค่ำก็กินได้อีกเทื่อหนึ่ง ต้มคงต้มไข่กินกับน้ำพริกก็เสร็จ มีน้ำพริกติดบ้าน อืม